มันจะเป็นทางลาดอะ เข้ามาทางลาดแต่จะเจอศัตรู เฝ้าอยู่เป็นนาค
แกอะไรอ่ะ
เป็นนาค แล้วก็ ไอ้ก็พอล้มนาคได้แล้วก็ขึ้นมา
มันลมบุกลงได้เลยนะ
แล้วก็มันก็ต้องเก็บเลเวลแถวๆนี้โดยที่ลงก็ไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้ทางขึ้นก็คือตรงนี้ ขึ้นไปอีก ตรงนั้นมีถ้ำอยู่อันนึง ไว้เก็บของใส่
มีของอยู่ในถ้
อยู่ในถ้ำมี character อยู่ในถ้ำ
นี่ครับถ้
นี่ครับมีประตูถ้ำอยู่
นี่ครับถ้ำครับถ้ำครับ
ในถ้ำ เล่นต่อทีครับไม่ถึงแล้วครับ ต้องเดินอ้อมไปตรงนั้นนะครับ
โอเคครับ
เดินครับทางมันจะบังคับ
ปึ๊บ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 
เมื่อกี้ผม save ไว้แล้วผมก็เดินให้คนอื่นเล่น
ปึ๊บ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  เดินข้ามนี้ก็ได้ครับ
ขอนไม้
เราตี
ขอนไม้
โรตี
ำต้องเข้าไปในถ้ำก่อนหรือว่า
ก็ได้ก็เข้าไปในถ้ำ
ก็ได้ครับเก็บเพื่อเก็บ item ครับ
item จะมีของซ่อนอยู่
ครับ
แต่เราบังคับเดินทางนั้นทางเดียวครับ
ตึ๊ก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 
เอ๊ะมันจะต้องลงเลเวล 1ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นตรงนี้
นี่ครับ ไม่ถึงแล้วครับ
save แล้วเล่นใหม่อีกวันหนึ่ง ฉากใหญ่มากเลยนะ แล้วเก็บเลเวลไปเรื่อยศัตรูโผล่มาเรื่อยๆ
ซ่อนอยู่ในป่า
ก็คือพระเอกจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อย
ใช่แล้วเก็บเล่นต่อทีครับ
ปั๊บ แต่ยังเข้าไม่ได้ครับจะเจอ
มันจะเจอ
monster เฝ้าประตูทางเข้าอีกตัวนึง
แล้วจะมีประตูอยู่หลัง monster ล้ม monster ได้รอ monster ล้มให้หน่อย
ครับพอคิวเสร็จปึ้ง ครับ
ก็เข้าไป
เข้าไป ครับ
เพื่อเข้าฉากบอสของด่านนี้
ๆโอเค
โอเค